เตรียมตัว
ครับ วันนี้เตรียมตัวสอบยังไงบ้างครับ
หนูไม่เตรียมตัวสอบค่ะหนูเตรียมตัวซ่อมเลยค่ะ เก็บตังค์ไว้แล้วค่ะ150 บาทค่ะ
โอ้เป็นการแนะนำที่ดีมากเลยนะ ครับวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างครับเตรียมสอบวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ตื่นเช้าก็อาบน้ำก่อนเลย แล้วก็ทบทวนนิดหน่อยเปิดทบทวนสรุปนะครับ เกี่ยวกับสรุป แล้วก็มาวันนี้ก็พร้อมมากเลย
ครับผมมั่นใจหรือเปล่าครับวันนี้มั่นใจมาก
มั่นใจครับ 80%ไม่ผ่านครับ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ไปไหนครับ
หิวข้าวค่ะ หิวมากค่ะ
ตอบได้เนียนมากเลย
จะกินอะไรครับเนี่ย
มีควายก็กินแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ หิวมาก ตั้งแต่เช้ายังไม่ทานอะไรมาเลยอ่ะ
อะไรพี่โออะ
ทำข้อสอบไม่รู้เรื่องเลย
พี่โออะ
พี่เหรอพี่ก็พาน้องไปกินไง
เหรอเอาละ
ก็ตามเขาไปกินข้าวไง
อ๋อแล้วอีกคนนึงอะ
แน่นอนเขาไปกินข้าวไปกินข้าวดิ
เหรออ๋อนี่กินแต่ข้าวใช่ไหม
กินข้าวไม่กินกลับนะ
โอเครู้เรื่อง
ข้าวเปล่านะ
ก่อนนะครับ นะแวะเรือนจำนิดนึงไหม
ไม่ได้โดนจับครับ ไม่ได้โดนจับ
เอาเหรอ เอามาทำอะไรครับเนี่ย
มากินข้าวครับรับประทานอาหารเที่ยง
อ๋อนึกว่าจะแวะเรือนจำสักพักหนึ่ง